ยอซองสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ จะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวนะคะ วนอุทยานน้ำตกไม้ซางหนามนะคะ ก็อยู่บริเวณ ห้วยโป่งนะคะ แล้วก็ อยู่ที่เขตอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ เดี๋ยวยังไงเราลองไปดูนะคะว่าน้ำตกที่นี่เป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะก็จะมีแบบ จักจั่นร้องประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราลองเดินไปข้างล่างเนาะว่า น้ำตกที่นี่เป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ก็ช่วงนี้นะคะ พูดถึงอากาศมันร้อนนะคะ แล้วก็มีพวกแมงแบบจักจั่นแบบนี้ก็ร้องเหมือนกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราจะลองไปดูนะว่าน้ำตกที่นี่เป็นยังไงเนาะ ก็ ช่วงนี้นะคะ ก็อยู่ในช่วงเดือนเมษาเนาะอากาศก็ร้อนนะคะ ไม่ใช่ไม่ร้อนเนาะร้อนมากๆด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปดูนะคะ แล้วเราจะ พาไปดูเนาะว่าแหล่งน้ำตกที่นี่เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็หลายๆคนนะคะที่อยู่ ทางแม่ฮ่องสอนนี้ก็น่าจะรู้จักแบบอุ๊ย <laughs> ก็น่าจะรู้จัก แหล่งท่องเที่ยวที่นี่นะคะ ก็จะเป็นน้ำตกแบบเล็กๆเนาะ อยู่ยังไงเราไปดูด้วยกันนะคะ แล้วก็ ลองดูว่าที่นี่เป็นยังไงนะคะ ปกติก็ถ้าว่างๆนะคะ ช่วงว่างๆเนาะ ช่วงว่างๆก็จะพาไปแบบ เข้าป่าเนาะ ที่จริงวันนี้ก็จะ พาเข้าไปป่านะคะ <laughs> วันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้พูดแล้วลิ้นพันกันตลอดเลยนะคะ ที่จริงวันนี้ก็น่าจะแบบพาทุกคนไปเข้าป่านะ แต่ว่า ก็ พอดีเด็กๆเนาะก็บอกให้แบบ มาเที่ยวน้ำตกเนาะวันนี้ก็พามาเที่ยวน้ำตกอีกวันหนึ่งนะคะ ก็อยู่ติดกับถนนนี้เลยนะคะ น้ำตก วนอุทยาน ไม้ซางหนามนะคะ ก็อยู่ติดกับ ถนนเลยนะคะ ก็อยู่ติดกับถนนเลยมาเดี๋ยวเราลองไปดูด้วยกันนะ ว่าน้ำตกที่นี่เป็นยังไง อันนี้ก็คือเดินเข้ามาแล้วนะ ล่างสุดนะคะ ที่เวลาเราเดินเข้ามาแล้วเราจะเจอนะคะ ก็จะเป็นทางด้านล่างสุดนะ ก็จะมีแบบน้ำแบบเล็กๆ แบบนี้เนาะเดี๋ยวเราเดินไปดูนะคะ ซึ่งก็จะ รู้สึกว่ามีปลาตัวเล็กๆด้วยนะคะ ก็จะ ประมาณนี้เนาะ ก็จะมีน้ำแบบเล็กๆนะคะ ก็เย็นค่ะ ไม่ใช่ไม่เย็นนะ เย็นเหมือนกัน แต่บริเวณนี้ก็จะมีแบบที่ให้เด็กๆมาเล่นน้ำก็ได้นะคะ ก็จะอยู่ บริเวณนี้เนาะอาจจะย้อนแสงนะคะ บริเวณนี้นะคะ มีน้ำแบบ ไหลมาเล็กๆแบบนี้เนาะอันนี้จะเป็นทางด้านล่างนะคะ ทางด้านล่างเนาะก็จะมีสภาพเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ เนาะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า อันนี้คืออยู่ทางด้านล่างนะคะ ก็แบบแหล่งน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนค่ะ ขึ้นไปข้างบนเนาะ ขึ้นไปข้างบนนะว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะคะ อันนี้คืออยู่ทางด้านล่างเนาะน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ ถนนก็อย่างนี้เลยนะคะไม่ใช่ถนน ทางเดินนะคะทางเดินเท้าเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปค่ะ ค่อยๆเดินไปเนาะ ค่อยๆเดินไปว่าเป็นยังไงนะคะ อาจจะย้อนแสงนะคะย้อนแสงบ้างนะ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปดูนะคะว่า เป็นยังไง แต่เวลาเรามาแบบนี้นะคะที่สำคัญคือ ระวังเดี๋ยวหกล้มด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็น หินแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะอยู่ทางด้านล่างเนาะ ทางด้านล่างนะคะ แต่ว่าทางด้านล่างนี้ที่เราไม่เดินตาม สายน้ำเพราะว่า มันจะเป็นแบบ ก้อนหินแบบนี้เนาะแล้วก็เป็นแบบ ไม่ค่อยน่าเดินนะคะคือเดินแล้วมัน กลัวล้มเนาะ เดี๋ยวให้เราไปเดินตามทางที่ ไปเดินตามทางที่เขาบอกเนาะ มันจะได้แบบปลอดภัยกว่าเนาะ ปกติหนูก็ชอบเดินตามสายน้ำนะคะ ทุกครั้งที่พาทุกคนไป เดินตามแม่น้ำต่างๆก็จะเดินตามสายน้ำเนาะแต่วันนี้ไม่เดินตามสายน้ำนะคะเพราะว่ามันจะเป็นแบบ ก้อนหินใหญ่ๆเลยนะคะ ดังนั้นเราจะเดินตามที่แบบ เขา ให้เราเดินดีกว่าเนาะ มันจะได้แบบไม่ต้องเกิด อุบัติเหตุอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินไปค่ะ เดินตามที่เขา ให้เดินดีกว่า นะคะเพราะว่า <laughs> ที่สำคัญคือมันจะมีก้อนหินเนาะ ก็ถือว่าน่ากลัวเหมือนกันนะคะกลัวเดี๋ยวล้มอะไรประมาณนี้นะคะ ก็บริเวณนี้นะคะ ก็ที่จริงเด็กๆ ช่วงฤดูร้อนนะคะ เขาก็มาเล่นกันเนาะ ก็มาเล่นกันนะ ไม่ใช่ไม่มาเล่นเนาะ มาเล่นกันเหมือนกัน มาเล่นน้ำนะคะ ก็ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปดูนะคะ บริเวณไหนที่แบบ เราเดินได้เนาะ เราก็จะ เดินเนาะ แต่ถ้าบริเวณไหนที่เราเดินไม่ได้นะคะ เราก็จะเดินตาม ทางที่เขาบอกดีกว่าเนาะ มันจะได้ไม่อันตรายเนาะ เพราะว่าบริเวณนี้มันจะมีแบบ ก้อนหินเนาะ แบบใหญ่ๆเลยนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ที่สำคัญคือ ที่จริงเนี่ยแหล่งบริเวณนี้ก็มีปลาด้วยนะคะ มีปลาด้วยนะ แต่ มองไม่ค่อยเห็นเนาะ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปเนาะ ค่อยๆเดินไปดีกว่า นะคะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ถ้าเราเดินตามน้ำก็ มันจะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะเดินตามที่เขา ให้เดินดีกว่า มันจะได้ปลอดภัยกว่าเนาะ ก็คือใกล้ๆเนาะ อันนี้ ก็ ประมาณนี้นะคะ ก็เย็นนะคะ เวลาถ้าอากาศร้อนๆแบบนี้เรามาเดินตามแบบ สายน้ำแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เรา รู้สึกเย็นสบายตัวนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะที่พามา เที่ยวนะคะ น้ำตกเนาะ ก็จะเป็นน้ำตกแบบเล็กๆเนาะ มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบริเวณที่ เด็กสองคนเล่นนะว่ามันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ ก็บริเวณนี้นะคะ ถ้าแบบ พี่น้องที่มาเที่ยวนะคะ ก็สามารถแวะมา ได้นะคะ หรือว่าพี่ๆน้องๆที่อยู่บริเวณใกล้ๆบริเวณตรงนี้นะคะ ก็ สามารถมา แช่น้ำได้เนาะ ตอนที่แบบ น้ำมันตอนที่อากาศร้อนๆนะคะ เราก็มาเล่นน้ำได้เนาะแต่หนูคิดว่า น่าจะ มีคนมาเล่นด้วยเนาะช่วงที่แบบอากาศร้อนๆนะคะ เพราะช่วงนี้ก็เมษาแล้วนะคะ ก็น่าจะมีคนมาเล่นด้วยเนาะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราจะลงไป ลงในบ่อนี่แป๊บนึงนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะก็อันนี้จะแบบ สุดของน้ำตกเส้นนี้แล้วนะคะ อันนี้คือสุดแล้วเนาะก็ดั้งบนนะคะ ก็จะเป็นก้อนหินแบบใหญ่ ๆ เลยนะคะ ดั้งบนนะคะ จะเป็นก้อนหินใหญ่ ๆ แล้วก็มีน้ำไหลมานะ แต่ไม่มีน้ำตกแบบ ใหญ่ๆเนาะก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็กั้นเขาจะเป็นแนวกั้นประมาณนี้นะคะ ให้แบบมีน้ำไหลลงมานะคะ ใครที่อยากมาเล่นน้ำก็มาได้นะคะ ช่วงนี้ก็อากาศ ร้อนนะคะ ร้อนแล้วก็มาเล่นได้ค่ะ มันไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าที่สำคัญนะคะ เวลาเรามาเล่นแบบนี้เนาะ คือว่า ให้เราระมัดระวังนะคะ ไม่ว่าจะเดินหรือว่ายังไงก็ต้องดูดีๆเนาะอย่าให้แบบหกล้มนะคะ เพราะถ้ามันเป็นก้อนหินแบบเนี้ยมันก็ไม่ลื่นนะคะ ไม่ลื่นแต่ว่าเวลาเราเดินเนี่ยเราต้องดูดีๆนะคะ อย่าให้ตัวเองหกล้มนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าเราพาเด็กๆแบบนี้มาเล่นด้วยนะคะ ก็ดูดีๆนะคะ เราต้องดูแลลูกของเราด้วยนะคะ ก็ น้ำตกที่พามาเที่ยวก็ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบหน้าสงกรานต์แล้วเนาะเดือนเมษาแล้วนะคะ ก็ ใครจะทำอะไรก็แบบเราก็ต้องระมัดระวังตัวเองเนาะ แล้วก็ช่วงแบบเขาไปเล่นน้ำสงกรานต์แบบนี้นะคะ ก็ขอให้ขับขี่นะคะ ด้วยความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอให้ครอบครัวทุกๆครอบครัวนะคะ ให้มีความสุขนะคะ แล้วก็ให้อยู่กับครอบครัวตัวเองอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงนะคะ ถ้าไม่จำเป็นนะคะ <laughs> ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกไปแบบ อย่าแบบดื่มเหล้าอะไรแบบเยอะเกินไปเนาะค่ะ ยังไงก็ให้ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ที่สำคัญเนาะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีเนาะเราจะได้อยู่กับคนที่เรารักเนาะแล้วก็จะได้มีความสุขค่ะ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คลิปนี้ก็พามาดูเนาะน้ำตก ไม้ซางหนามนะคะ ก็อยู่ติดกับ ห้วยโป่งนี่นะคะ ก็ใกล้ๆนะ ใกล้ๆเนาะก็สามารถ พาลูกพาหลานมาเที่ยวได้นะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆบริเวณห้วยโป่งแบบนี้นะคะ ก็พาลูกพาหลานมาเที่ยวได้นะคะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยพบกัน คลิปต่อไปนะคะ